เปิดสภาพบ้านหลังนี้ก่อนในหมู่บ้านธนสินโครงการ ห้าขีดหก ซอย ห้า นวมินทร์ หกสิบแปด เปิดภาพบ้านขึ้นมาก่อนเลยฮะเพราะว่าคุณผู้ชมครับอยู่ๆเกิดระเบิดเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วเข้าใจว่าน่าจะมาจากอะไร
ถังแก๊สค่ะ
โดยวันนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือพอถอลงไปตรวจสอบเนี่ยนะครับและที่น่าตกใจก็คือมีคนบาดเจ็บด้วยเห็นบอกสาหัสหนึ่งรายเป็นลูกชายเจ้าของบ้านต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนพรัตน์นะครับมันเกิดอะไรขึ้นดูวงจรปิดครับตอน
ค่ะ
เจ็ดโมงห้าสิบหก นาทีแก๊สระเบิดในบ้าน
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวน้องหยกเพนซิริไปได้ภาพมาเดี๋ยวจะมีเสียงนะฮะโอ้ คุณผู้ชมมันแรงมากนะฮะ
ค่ะ
ภาพมันจะดูไกลๆหน่อยแต่คุณผู้ชมเห็นฝุ่นฝุ่นที่มันคุ้งกระจกที่มันกระจายไหมเพลอีกหนึ่งรอบ ชมครับนี่คือนาทีระเบิดนะฮะและเดี๋ยวขอไปดูสถานที่จริงหน่อยเพราะว่าตอนที่ระเบิดเนี่ยคือตอน เจ็ดโมงห้าสิบหก หลังจากนั้นเดี๋ยวดูภาพไปเรื่อยๆพอ เจ็ดโมงห้าสิบเก้า จะเริ่มเห็นควันสีดำลอยออกมาจากทั่วบริเวณบ้านชาวบ้านต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือลูกชายนะครับของเจ้าของบ้านนี่ฮะ นี่นี่นี่อ่ะให้ดูเต็มๆในจอหน่อยก็ได้นะฮะให้ดูนาทีนี่ฮะ อย่างที่บอกว่าแรงระเบิดแรงมาก ขณะเดียวกันเนี่ยตอน แปดโมงสิบเจ็ด วันนี้กู้ภัยเนี่ยก็เลยเข้าไปดับไฟเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้ตอนที่ผู้สื่อข่าวลงไปสำรวจในจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมครับถ้าไปดูจากสภาพบ้านวันนี้เนี่ยคุณออนอนงเนี่ยนะครับเป็นคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนนั้นเนี่ยพอเห็นไฟลุกคุณผู้ชมครับก็เข้าใจว่าคนในบ้านเนี่ยเขาวิ่งออกมาเพื่อจะช่วยเหลือคนเจ็บเขาบอกขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยเพราะว่าไฟน่าจะไหม้คนในบ้านหนึ่งคนที่บาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะครับคุณมาลัยเป็นอีกหนึ่งคนครับซึ่งเป็นเพื่อนบ้านบอกว่าตอนนั้นตัวเองได้กลิ่นแก๊สรั่วตั้งแต่เมื่อคืน
โอ้
แต่เสียงระเบิดเพิ่งมาเกิดตอนเช้าฮะเพราะตอนนั้นเนี่ยคนเจ็บเนี่ยกำลังแต่งตัวกันอยู่พอเดินเข้าไปในครัวแก๊สก็ระเบิดตูมขึ้นมาทันทีเราถามบอกพี่แล้วตอนที่พี่ไปเห็นสภาพคนเจ็บเป็นยังไงเขาบอกว่าเนื้อเนี่ยมันหลุดออกมาเลือดเต็มตัวผิวหนังถลอกทั้งหมดเนี่ยนะฮะชาวบ้านต้องช่วยกันไปหาถังดับเพลิงเดี๋ยวมีเสียงพี่มาลัยนะฮะคนเข้าไปช่วยเหลือคนที่บ้านระเบิด
ได้ยินเสียงมันดังระเบิดดังตุ้มอย่างเงี้ย
อืม ตอนนั้นเราทราบไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เราก็คิดว่าเป็นแก๊ส แก๊สระเบิดออกออกไปดูกำลังไฟไหม้ลุกควันตลบเลย
อืม
แล้วก็มีแบบในหมู่บ้านนี้เขามีถังดับเพลิงก็เอามาช่วยกันก่อนมาช่วยกันดับก่อนแล้วก็กว่ารถดับเพลิงข้างนอกจะมาก็เป็นชั่วโมงชั่วโมง
อืม แล้วตอนที่เราเข้าไปคุณแม่คะ ในบ้านมันมีคนอาศัยอยู่ไหมคะ?
ไม่มีแล้วมีเขาคนเดียวเขาอยู่คนเดียวเขาจะแต่งตัวไปทำงาน
อืม
เขาได้ยินได้เห็นกลิ่นแก๊สอ่ะมันมันมีเขาก็จะไปเปิดดูว่า แก๊สเป็นไงหรือเปล่าพอเปิดปุ๊บมันก็บึ้มเลยอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้คนข้างบ้านนะเขาบอกเขาได้ยินกลิ่นแก๊สอะมันออกตั้งแต่กลางคืนแล้ว
อืม
แล้วก็มันมันคงจะออกหมดถังแล้วอะ
อืม
คงได้กลิ่นเขานอนชั้นบนเขาปิดแอร์อย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้กลิ่นอะไรไง
แล้ว อืม แล้วตอนที่เราเข้าไปดูเนี่ย
ครับและเนี่ยฮะขอกลับไปที่สภาพบ้านเมื่อตอนเย็นที่ผู้สื่อข่าวเราเข้าไปสำรวจเนี่ยนะฮะเปิดขึ้นมาเต็มจอเลยเพราะอันนี้น่าสนใจสภาพบ้านนะขนาดนี้คุณผู้ชมฮะไม่เหลือเลยนะฮะทั้งหลังนะฮะแก๊สหนึ่งถังเนี่ยคือถามว่าเกิดอะไรขึ้นคือมันเป็นไปได้ไหมเขาบอกว่าทางด้านเจ้าของเนี่ยน่าจะเดินเข้าไปในครัวถ้าแก๊สมันเปิดตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนแสดงว่ามันพร้อมและพอมันเกิดประกายไฟก็คือตูมทันทีเลยเดี๋ยวถ้าเทียบกับวงจรปิดแล้วฟังเสียงอีกรอบหนึ่งเพราะเสียงระเบิดดังสนั่นซอยเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ทางด้านของคนเจ็บยังอาการหนักอยู่นะครับ